สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ท่านที่เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ช่องใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่าช่อง ปรัชญาของกิจ Channel นะครับ ก็เข้าไปกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ หลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ล่ะ ทำไมเปิดมาก็ต้องไปกดไลค์กดแชร์ล่ะ คนเขาก็จะต้องดูก่อนนะ ว่า มันพูดดีไหมอ่ะ ถ้าพูดดีเขาก็จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไงถ้าพูดไม่ดีเขาก็ไม่ต้อง ก็ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพื่อจะบอก ให้ผู้ที่เข้ามารู้นะครับ ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ส่วนจะกดตอนไหน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมครับ มันเกี่ยวกับ เพื่อนๆ จะกดติดตามหรือไม่กดติดตาม ก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มา ก็ดี ก็ถือว่าให้ความสนใจ ครับวันนี้ผมพูดถึงความซวยครับของนักการเมืองคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วซวยจริงๆ ซวยบรมมาซวยเลย เธอคนนี้นะครับเป็นผู้สมัครสสนะครับพรรคไทยสร้างไทย ที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็หาเสียงรณรงค์หมดเงินไปเยอะแล้วนะ ตั้งแต่เปิดตัวมันจะไม่ใช่เพิ่งมาหมดเงินตอนนี้นะหมดเงินตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ มีการประกาศรายชื่อเลยจริงๆคนที่ทำงานการเมืองอ่ะเขาก็จะหาเสียงเขาจะได้ออกพบปะผู้คนมา นานมากครับหลายเดือนทีเดียวแล้วปรากฏว่าพอเขามี สมัครพรรคไทยสร้างชาติ ไทยสร้างไทยเลย แล้วผมก็จำชื่อพรรคไม่ค่อยได้สักที นะ พรรค เดี๋ยวก็จะบอกให้ว่าพรรคอะไร น่าจะไทยสร้างไทยนะมันไม่มีไทยสร้างชาติหรอกนะ ก็ปรากฏว่า ตอนนี้กำลังรณรงค์หาเสียงอยู่ แล้วเธอก็โดนใบแดงครับ อ้าว อะไรว่ายังไม่มีการเลือกตั้งเลยไปโดนใบแดงเนี่ยไปโดนใบแดงในครั้งที่ท่าน เป็นผู้สมัครนายกอบจ ร้อยเอ็ด นะครับ นอกนั้นยังไม่พอนะครับ ท่านสอบตกด้วยนะ ถ้าท่านสอบได้ยิ่งมีปัญหาหนักเลย สมมติว่าเราสอบได้แล้วเราเป็นนายกอบจแล้วแล้วเรามาโดนใบแดงเนี่ย ก็ต้อง ก็ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นอ่ะไม่ได้เป็นแล้วยังอาจจะต้องเสีย ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง นายกอบจที่ผ่านมาโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยล้าน จะซวยซ้ำซวยซ้อนเข้าไปอีกนะครับ เธอคนนี้นะครับก็คือคุณจุรีพร สินธุไพรครับตระกูลสินธุไพรนั้นเป็นตระกูลใหญ่เป็นตระกูลที่โด่งดังนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ด ก็คือว่ากกต.วินิจฉัยเพิกถอนสิทธิสมัครการรับเลือกตั้งและเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ผู้สมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ด กรณีถูกกล่าวหาว่าเสนอหรือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอาจจะคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนแก่ตัวเอง กรณีนี้นะครับตอนแรกก็ถูกกล่าวหาปรากฏว่าตอนนี้ก็คือข้อกล่าวหาก็เป็นจริงแล้วเพราะว่า คุณจุรีพรเนี่ยกระทำการฝ่าฝืนพรบการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสาม วงเล็บ มาตรา หกสิบห้า วงเล็บหนึ่ง โดยเธอเสนอหรือให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินให้แก่ผู้ใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนแก่ตัวเอง ก็พูดไปแล้วตอนต้นนะครับที่ผมมาพูดซ้ำอีกทำไม โดยกกต.พิจารณารายงานการไต่สวนตลอดจนพยานหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องประกอบกันแล้วข้อเท็จจริงจากการไต่สวนรับฟังได้ว่า พยานคนที่หนึ่งและสองของผู้ให้ถ้อยคำทำนอง เดียวกันว่า สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ จุดศูนย์ศูนย์ สิบ สิบนาฬิกาไม่ใช่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา พยานสองคนนี่แหละครับก็ไปฟัง คุณจุรีพรปราศัยหาเสียงที่โรงแรมจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษก ตำบลหัวช้างอำเภอจตุพักษ์ พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด คุณจุรีพรปราศัยว่าเฮ็ดโรงแรมผู้ใดไปพัทยาอย่าลืมพักโรงแรมฟรีเด้อ พูดแค่นี้เองครับ เฮ็ดโรงแรมผู้ใดไปพัทยาอย่าลืมพักโรงแรมฟรีเด้อ ประโยคเดียวครับชีวิตเปลี่ยนเลย เฮ็ดโรงแรมผู้ใดไปพัทยาอย่าลืมพักโรงแรมฟรีเด้อ แปลก็คือว่า ก็ไปพักโรงแรมที่พัทยาฟรีนะ วิญญูชน ทั่วไปเข้าใจว่า ผู้ถูกร้อง ก็คือคุณจิรจุลาจุลีพรเนี่ย ทำโรงแรมที่พัทยาและเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์ ที่ไปฟังปราศัยในวันนั้นเนี่ยให้ไปพักโรงแรมของเธอโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็เข้าข่ายมีลักษณะเป็นการเสนอให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดคำนวณกันก็เหมือนกับที่ผมพูดไปแล้วนะครับ นะ ส่วน คุณจุลีพรบอกว่าเป็นการแนะนำประวัติตนไม่ได้มีนโยบายที่จะผู้ใดไปเที่ยวเข้าพักโรงแรมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะไม่ได้เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้มีอำนาจบริหารจัดการโรงแรมแต่อย่างใด แล้วก็ได้ลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัทเดอะตำนานโฮเทลแอนด์รีสอร์ทกรุ๊ป จำกัดตั้งแต่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงไม่มีอำนาจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าพักโรงแรมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ นั้นยังไม่อาจหักล้างน้ำหนักพยานหลักฐานที่ได้จากการไต่สวนกรณีจึงปรากฏหลักฐานอันเชื่อได้ว่าคำพูดดังกล่าวของผู้ถูกร้องเป็นการนำเสนอหรือให้สัญญาว่าใช้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ก็เหมือนเก่าครับก็ย้ำแล้วย้ำอีกมาตราไหนมาตราไหนอ่ะ ก็โอเคก็สั่งเพิกถอนสิทธิ์ นะแล้วก็ดำเนินคดีอาญา คุณจุลีพรก็คือคุณเป็นน้องสาวของคุณนิสิตครับสินธุไพร ซึ่งเป็นอดีตแกนนำนปชครับ ก่อนหน้านี้คุณจุลีพรก็อยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับมีตำแหน่งอยู่ในพรรคพลังประชารัฐนะครับมีตำแหน่งแบบ ตำแหน่ง ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรไม่ได้เป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับแต่ก็มีตำแหน่ง ตำแหน่งเป็น เป็นข้าราชการการเมืองอะนะ แล้วเธอก็ลาออกมาสมัครนายกอบจแล้วก็แพ้ แพ้กับคุณเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ แล้วคุณจิรพรก็ ออกจากพลังประชารัฐมาลงสสเขตแปด ร้อยเอ็ดพรรคไทยสร้างไทยครับ ตกลงพรรคไทยสร้างไทยนะ คุณจิรพรเคยมี ข่าวออกอากาศก็คือตอนที่ คุยกับแรมโบ้อีสานเรื่อง ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ เงินลอตเตอรี่เงินทุนจากลอตเตอรี่เนี่ยครับ คือโทรคุยกัน คุยกัน โทรคุย โทรคุยหรือคุยกันไม่รู้แล้วมีคนอัดคลิปอัดคลิปทำนองนี้คุยกันเรื่อง คุณแรมโบ้อีสานนะครับเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในรัฐบาลชุดที่แล้ว เป็นถึงผู้ช่วย รัฐมนตรีนะ แล้วก็เป็นบอร์ดนะ เป็นบอร์ดไม่ใช่บอร์ดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่งตั้งให้แรมโบ้เนี่ยไปดูแลเรื่องลอตเตอรี่อ่ะ แปดสิบบาทแปดสิบบาทอ่ะแปดสิบบาท แล้วก็ชาติหนึ่งแล้วก็ยังทำไม่ได้เลยแปดสิบบาทเสร็จแปดสิบบาท อ่ะ แล้วก็ออกไปก่อนเพราะมีปัญหาเนี่ย ออกหรือว่าพลเอกประยุทธ์ สั่งให้ออกก็ไม่รู้ก็ออกไปจากผู้ช่วยแล้วปรากฏว่าก็กลับมาเป็นที่ปรึกษานายก ใหญ่กว่าผู้ช่วยแม่งอีก โอ้โหใช่ไหมชีวิตแรมโบ้อีสานชีวิตคนแบบนี้นะครับมักจะดิบได้ดิบได้ดีในด้านการเมือง คือคนคนนี้ผมเคยดูคลิปมีคลิปหลายคนคงจะเห็นคลิป นะครับมันมีหมาสามตัวอยู่ในบ้าน และมีหมาตัวหนึ่งอยู่นอกบ้าน ปรากฏว่าไอ้ประตูรั้วมันมีรูมีช่องคือบ้านเขาทำให้หมาเข้าออกเข้าออกครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดประตู ปรากฏว่าไอ้หมาตัวที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันก็มา จะเห่าอ่ะมาเห่าอ่ะ จ้องจะกัดไอ้หมาในบ้านปรากฏหมาในบ้านสามตัวมันวิ่งมาอีกตัวหนึ่งมันกระโดดลอดช่องออกมานอกบ้านแล้วมันก็มารวม หัวกับไอ้หมานอกบ้านอ่ะ จะกัดกับไอ้หมาในบ้านสองตัวครับจะกัดกับพระจันทร์มา แล้ว มันก็นึกถึงว่าเฮ้ย ไอ้พวกย้ายพรรคธรรมดาไม่เป็นไรหรอก มันย้ายพรรคกันได้เพราะว่าอุดมการณ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วไม่สบายใจ มันก็ย้ายได้ครับเขาก็ย้ายพรรคกันทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครอยู่พรรคเดียวยันตายเหมือนกับคุณชวนหลีกภัยหรอกนะครับคุณไตรรงค์สุวรรณคีรียังย้ายพรรคเลยอันนี้มันเป็นเรื่องเสียหายอะไรครับ แต่ปรากฏว่าย้ายแล้วมาด่าพรรคเก่านี่ครับมันก็เหมือนไอ้หมาตัวที่ลอด ช่องมา ไปกัด กับไอ้หมา ที่อยู่ในบ้านที่ตัวเองอยู่ครับคือมาเข้าข้าง หมา นอกบ้านซึ่งมันก็ คงมีบ้านของมันน่ะ คงจะไปอยู่บ้านใหม่ทำนองนี้นะครับนั่นก็คือ อันนี้ไม่ได้ว่าแรมโบ้อีสานนะครับไม่ได้ว่าสักนิดเดียวผม ผมคุยถึงคนที่ย้ายพรรคทั่วๆไป นะ ก็เลยซวยไหมซวยมากซวยจริงๆซวยบรมมาซวยเลย คือการที่ทำการการการเมืองนะครับแล้วก็เราก็เตรียมความพร้อม เราหมดเงินเยอะนะสัพพะพลังทั้งหลายแม้พรรคจะให้บ้างเราอย่างน้อยเราก็ต้องเหนื่อยครับการลงหาเสียงเลือกตั้งครับตื่นตีห้านะ พอแดดเริ่มสว่างนะมันเกิดเหมือนพระเลยนะเหมือนพระเลยนะพอ พอแดดเริ่มสว่างนะก็ต้องไปบิณฑบาต ไอ้คนหาเสียงเหมือนกันพอแดดส่องก็ออกไปหาเสียง เดิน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 พบปะผู้คนยกมือไหว้ขอคะแนนโดนเขาด่าก็ต้องยิ้ม โดนเขาขยำบัตรทิ้งก็ไม่ว่าอะไรเดิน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 ต้องมีเช็คเลยว่างานศพงานแต่งงานบวชที่ไหนมีบ้างเขาไม่ได้เชิญเราก็จะต้องไป ไป อยู่อย่างเงี้ยครับในช่วงเวลาเนี่ยกว่าจะถึงวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมและคุณจุรีพรก็ทำอย่างนั้นมาโดยตลอด แล้ววันนี้เหมือนกับ ฟ้าผ่ากลางใจเลยทีเดียว โดนใบแดง ไม่ทันตั้งตัวเลยจริงเครียด เครียดนะ เลือกตั้งเสร็จแล้วแพ้ก็ยังไม่ไม่เครียดเท่าตอนนี้ คือยังไม่ได้ไปลงแข่งเลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งก็เรียกว่าแพ้ตั้งแต่ในมุ้งครับ ก็ ก็ แล้วก็ไอการที่บอกว่าให้ไปพักโรงแรมแล้วมันมันเป็นพูดแบบปากพาไปอ่ะมันไม่ได้มีผลหรอกครับถ้ามีผลนะคุณจุรีพรต้องชนะการเลือกตั้งสิ คือมันเป็นคนช่างพูดแหละครับการหาเสียงอะบางทีมันก็พลาดพูดโดยไม่นึกพูดโดยไม่คิดว่า เขาจะมาอัดเทปเขาจะนู่นนี่ปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามอะมันแทรกซึมอยู่ในทุกอนู ของการปราศัยไอ้คนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเราไม่รู้มันเป็นพวกใครบ้าง มัน มาสืบราชการลับมันมาคอยจ้องจับผิด เนี่ยโดนใบแดงเฉยเลย เฉยเลย เห็นไหมครับ รู้จักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร รู้จักพลเอกประวิตรจันทร์ประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรรู้จักคนใหญ่โต เป็นเพื่อนกับผบตรเป็นเพื่อนกับ กกตเป็นเพื่อนกับปปชไอ้พวกตัวใหญ่และเบอร์หนึ่งนะก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ ถ้าตัวเองทำผิดและหลักฐานมันเพียงพอ มีประโยชน์ก็แค่แบบ ก้มแก้มก้มแก้มไปแต่ถ้าโดนหลักฐานเพียงพออย่างนี้ ก็จบชีวิตทุกคน นะครับเพราะว่า อำนาจวาสนามันมาแล้วมันก็ไป คุณความดีมันคงยังอยู่ อันนี้ผมก็ไม่ถือว่าคุณจุรีพรจะผิดอะไรมากมายนะในกรณีนี้นะ ไม่ได้ผิดอะไรมากมาย ก็ซวยไปส่วนมากก็จะพลาดกันเรื่อง แบบง่ายๆครับไปซื้อเสียงไม่เคยไม่เคยโดนจับได้เลยเอาเงินไปให้พยานแม่งไปขึ้นว่าการที่ศาลว่ามันรับเงินก็ยังไม่เคยโดน ใบแดง เลย นะครับ ก็สู้ๆไปนะครับ โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่รู้จะตัดสิทธิ์กี่ปีไม่รู้จะไงก็ถือว่าก็จบชีวิตทางการเมือง สำหรับคุณจุรีพรนะครับ จบเลย ก็เห็นใจนะเห็นใจในฐานะผมก็อยู่ในแวดวงคลุกคลีอยู่กับการเมือง ก็เข้าใจครับคนที่ทำงานการเมือง อย่างน้อย เขามีสปิริตอย่างน้อยเขาเป็นคนมีจิตสาธารณะอย่างน้อยเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน อันนี้เป็นพื้นฐานของนักการเมืองทุกคนครับไม่ว่าจะท้องถิ่นหรือว่าระดับประเทศแต่ส่วนมากต่อพอมันมีเงินเข้ามามีตำแหน่งเข้ามามีอะไรเข้ามามันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะว่า เวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับถิ่นกำเนิดของพระนเรศวรพระนเรศวรพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้แหละครับตอนหน้าหน้าผมเป็นสระ สองห้องครับซึ่งท่านมาลงเล่นน้ำกันที่นี่ มาว่ายน้ำเป็นก็ที่สระสองห้องนะครับ ก็ ซื้อหนังสือผมหน่อย นะครับผมขายหนังสือเรื่อง ชายการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกินนี่ผมบรรจงแต่ง บรรจงเขียนมาเลยทีเดียวครับประสบการณ์ทั้งชีวิตลงไปในเล่มนี้ขายสองร้อยเก้าสิบบาทครับเฮ้ยทำไมแม่งแพงวะหนังสือต้นตีนอะไรว่าสองร้อยเก้าสิบบาทคือผม เอาเงินครับ ไปทำโครงการ แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ก็คือซื้อข้าวสาร ถุงละห้ากิโลให้กับผู้ยากไร้และแบ่งอาหารให้กับหมาเร่ร่อนก็คือซื้ออาหาร ไปให้หมาเร่ร่อนก็เลยแพงกับสองร้อยเก้าสิบบาททำมาพันเล่มคาดว่าปีนี้ขายหมดนะครับช่วยอุดหนุนกันด้วยครับสองร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีครับ แล้วก็ไปดูในเพจกิจโพสต์มาเก็ตติ้งนะครับก็มีสินค้าหลากหลาย แล้ววันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับ บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดราชบูรณะพิษณุโลกครับ ข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่านนะครับจะมีโรงทาน นะครับจะมี พิธีบวงสรวงแล้วก็จะมี จุดเทียนเสริมดวงชะตา ครับ inbox เข้ามาพูดคุยกับผมใน Facebook กิจพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย นะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน